สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ What's Up Spring นะคะ
What's Up Spring ค่ะ
และก็แน่นอนขอต้อนรับน้องๆ มากความสามารถแล้วก็สวยด้วยนะคะ ทั้ง หก คนจากเวทีประกวด The One Missteen Beauty Queen สองพันสิบห้า เข้าสู่ What's Up Spring ค่ะสวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมได้ดูการเดินแบบลีลาของทั้ง
อืม
หก คน ทั้งเก่งแล้วก็มีความสามารถมากๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วปอเชื่อว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมต้องอยากทำความรู้จักกับน้องๆทั้ง หก คนแน่นอน แต่เอาเป็นว่าช่วงนี้พักกันสักครู่ เดี๋ยวไปชมพรีวิวก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจาะลึกถึงการประกวดนี้กันค่ะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในประเทศไทยเลยนะคะกับการประกวด The One Missteen Beauty Queen สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นการประกวดสาวประเภทสองที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี รายละเอียดเรื่องราวของการประกวดจะเป็นยังไงน้องๆที่เข้าประกวดจะน่ารักขนาดไหนติดตามชมค่ะ
ส่วนในช่วงที่ สาม ของรายการนะคะ วันจันทร์แบบนี้ค่ะ หมอเมดรอเราอยู่เช่นเคยค่ะ และแน่นอนนะคะว่าเราจะมาถอดรหัสกันในเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก ดังนั้นใครที่เราติดตามอยู่เตรียมกระดาษจดให้พร้อมเลยนะคะ แล้วก็ห้ามพลาดเลยค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ What's Up Spring ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าพูดถึงปัจจุบันสังคมไทยเนี่ยเรียกได้ว่าให้การยอมรับกับเพศที่สามมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งตัวตนและความสามารถของพวกเขาสร้างสีสันให้กับสังคมไทยอยู่ตลอดเวลา แล้ววันนี้เนี่ย What's Up Spring ก็มีเรื่องราวของเวทีการประกวดน้องใหม่ ที่สนับสนุนให้สาวประเภทสองที่มีอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปีออกมาแสดงความสามารถให้สังคมได้รับรู้ เรื่องราวการประกวดครั้งนี้จะเป็นยังไง เราไปพูดคุยกับผู้จัดการประกวดพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอต้อนรับคุณชนาทิพย์เกตชาติทารอนนะคะและคุณนิชารองราม รวมไปถึงน้องเฟส น้องจูเนียร์ น้องสมาย น้องโฟ น้องลักกี้ และน้องเจส จากเวทีการประกวด The One Missteen Beauty Queen สองพันสิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุก
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัส
คน
ะสวัสดี
ดีค่
ค่ะ
ค่ะ ส
ะ วันนี้เรามาแน่นสตูดิโอมากนะ
ใช่ แล้วก็สวยงามมากความสามารถกันทุกๆคนนี่ยังเด็กๆอยู่เลยนะ
ใช่ยังเด็กๆอยู่เลย
ค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามคุณธนาทิพย์ก่อนละกันนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
คะว่าจริงๆแล้วการประกวดเนี่ยส่วนใหญ่จะอายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้าแต่ทำไมเวทีนี้ถึงอายุ
ใช่แล้ว
สิบห้า
ค่ะ
ถึง สิบแปด ปีคะ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ทิพย์ไม่อยากจะให้ให้ให้ดูที่อายุนะคะ
ค่ะ
เอ่อสิบห้าถึงสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยแต่จริงๆแล้วความสามารถของน้องทุกคนเนี่ยมันมีมากกว่านั้น
ค่ะ อืม
นะคะก็เลยเนี่ยก็คือเป็นจุดประสงค์ที่คืออยากอยากจะให้เปิดโอกาสให้น้องทุกคน เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีเวทีสำหรับน้องๆอายุประมาณช่วงนี้อะค่ะ
ค่ะ ช่วงประมาณ สิบห้า
ใช่แล้ว
ช่วงประมาณ high school เลยเนาะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่
แล้ววัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้อะคะคุณธนาทิพย์
ก็เป็นเรื่องของโอกาสนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออยากให้น้องๆเนี่ยได้มีเวทีเวทีหนึ่งให้เปิดโอกาสน้องๆเพื่อแสดงความสามารถของตัวเอง
ค่ะ
แล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อตัวของคุณน้องเอง
ค่ะ
แล้วก็เพื่อสังคมไทยของเราค่ะ
ค่ะ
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 แล้วถามถามคุณนิชาบ้างดีกว่า
อืม
คุณนิชาคะผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ปีนี้น้องๆค่ะ
การจัดงานเพราะว่านี่คือสาวประเภทสองในการประกวดเนี่ย คุณนิชาคิดว่ามีผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ก็ผลตอบรับอ่าถ้าในชุมชนของสาวประเภทสองจริงๆเนี่ยก็มีคนติดต่อเข้ามาเยอะมากนะคะแล้วก็แต่ว่าเอ่อสำหรับน้องๆที่ผ่านคุณสมบัติเข้าประกวดเนี่ยก็มีในในรอบแรกเนี่ยเจ็ดสิบคน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะเราเราก็ได้คัดน้องๆรอบแรกแล้วก็ให้เหลือ สามสิบ คนแล้วตอนนี้ค่ะ
อืมค่ะ
ก็คือณตอนนี้เหลือ สามสิบ คนที่
เหลือสามสิบ
ใช่
จะมาในประกวด
คนตอนนี้การประกวดยังไม่ได้ final ใช่
ยังไม่ final
ยังไม่
ไหมคะ
ค่ะ
final
แล้วการประกวดเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่รอบ แล้วแต่ละรอบเนี่ยต้องมีการแสดงความสามารถยังไงบ้างคะคุณนิชา
ก็ก็ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะคะก็คือวันที่
ค่ะ
สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการประกวดรอบแรกนะคะจากผู้จากผู้สมัครทั้งหมด
ค่ะ
เจ็ดสิบ คนเนี่ยเราก็คัดเลือกให้เหลือ
ค่ะ
สามสิบ คนนะคะโดยที่น้องๆเนี่ยจะต้องเอ่อแสดงทัศนคติภายในเวลา
อืม ค่ะ
สองถึงสาม นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะผ่านการสัมภาษณ์จากคณะกรรมการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อคือน้องๆที่เข้ามา สามสิบ คนเนี่ยเราก็ไม่ได้เน้นเรื่องบุคลิกภาพหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวใช่เพราะว่า
ค่ะอย่างเดียวค่ะ
ค่ะ
น้องๆก็จะมีน้องๆผมสั้นผมยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราเราก็เราก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆทุกๆคนเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ
ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกนี่ไม่สำคัญเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมที่มีทัศนคติที่ดี
ใช่แล้วก็ดูน้องๆจากทัศนคติตรง
นะคะ
ค่ะ
นี้ค่ะพร้อมที่จะเป็นตัวแทนได้ก็คัดเลือก สามสิบ คนสุดท้ายนะคะแล้วก็วันที่ สิบห้า สิบหก ที่ผ่านมาเราก็มีกิจกรรมเก็บตัวเข้าประกวดผู้เข้าประกวดด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ก็มีกิจกรรม
อย่างที่เห็นในภาพนี่เก็บเก็บเอ่อเขาเรียกอะไร
เป็นทำกิจกรรมงาน
เป็นกิจกรรม
กิจกรรมในการ
ศิลปะเหรอคะ
เก็บตัวการประกวดนี่อยู่ที่
ใช่ใช่เก็บตัว ที่เสถียรธรรมสถานค่ะ
เสถียรธรรมทำไมต้องเป็นเสถียรธรรมสถานนะคะ
ก็จริงๆเราก็อยากจะให้น้องๆแบบ beauty inside out นะคะก็คือแบบน้องๆก็ต้องแบบสวยมาจากข้างในด้วยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทีนี้เนี่ยเนื่องจากการประกวดเนี่ยมันก็จะมี
ค่ะ
pressure ในเรื่องของการแข่งขัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะเออคุณยายแม่ชีศันสนีย์เนี่ยก็บอกน้องๆว่าเออจริงๆแล้วผู้หญิงที่สวยเนี่ยจะต้องแบบจะต้องแบบ
ค่ะ
ค่ะ
กำจัดเรื่องของความริษยาออกไปอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วก็สร้างเรื่องของเรื่อง
อืม ค่ะ
team building แล้วก็ก็บรรยากาศในการประกวดก็ก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ แล้ว
อยาก
ใช่
ไอเดียในการจัดงานนะคะ เริ่มมาจากยังไงคะคุณธนาทิพย์
ไอเดียเหรอคะที่คงคงต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยก่อนตอนพี่ทิพย์อยู่ที่อังกฤษเนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็
อืม
ก็มีโอกาสได้จัดงานประกวดขึ้นมาประมาณสิบกว่าปีสิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
สิบกว่าปี
ตอนอยู่ที่
อะค่ะ
แล้ว
อยู่ที่อังกฤษ
ใช่ ใช่ค่ะตอนที่อังกฤษเนี่ยแล้วก็จัดมาเนี่ยก็คืออายุก็คือ
ค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบห้า หรือหรือมากกว่านั้นเนี่ยพอกลับมาเมืองไทยก็รู้สึกเอ๊ะ
ค่ะ
น้องๆไม่มีโอกาสเลยค่ะ โดยเฉพาะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องๆที่อายุ สิบห้าถึงสิบหก นะคะ ก็เลยลองจัดดู
ค่ะ
แล้วก็เลยเพิ่งจะรู้ว่าตายแล้วมันเป็นเวทีแรกของเมืองไทยที่เราได้มีโอกาสทำนะคะ เดี๋ยววันรู้สึกจะเป็นเวทีแรก
ค่ะ เป็นเวทีแรกเลยแล้วเป็นปีแรกที่จัดงานด้วย
ค่ะใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อยากทราบถึงเงินรางวัลนะคะ คนที่ประกวดแล้วได้ที่หนึ่งเนี่ยเงินรางวัลเป็นยังไงบ้างคะ
คือ ค่ะ ก็คือพี่ใช้คำว่าทุนการศึกษาก็แล้วกันนะคะ
อ่าทุนการศึกษาค่ะ
น้องที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท
หนึ่งแสนบาท
นะคะแล้วก็น้องที่รับรองอันดับหนึ่งก็คือ ห้าหมื่น บาท แล้วก็ สามหมื่น บาทตามลำดับค่ะ
ค่ะ แต่นอกเหนือจากเงินรางวัลเป็นทุนการศึกษาเรายังได้ประสบการณ์รวมไปถึงพี่ๆเนี่ยมาโค้ชชีวิตอืม
ค่ะ ใช่แล้ว อันนั้นคือสิ่งคือสิ่งที่ที่เราต้องการนะคะค่ะมันมากกว่านั้นเรื่องของประสบการณ์ค่ะ
ใช่ค่ะคุณธนาทิพย์ ถามน้องๆกันบ้างดีกว่ามาถามน้องน้องเจสน้องโฟน้องเฟสกันบ้างดีกว่าว่า
อืม
คือตอนนี้เนี่ยแต่ละคนก็เรียนหนังสือกันอยู่หมดเป็นช่วงวัยเรียนนะคะ เราเอาเราแบ่งเวลายังไงเวลาเรียนกับเวลามาซ้อมทำกิจกรรมการประกวดครั้งนี้ค่ะ ทางบ้านว่ายังไงบ้างคะที่เราจะเข้ามาประกวดค่ะ น้องเจสค่ะ
ค่ะตอนแรกก็คือเรายังไม่ได้บอกทางบ้านอย่างชัดเจนอะนะคะว่าจะมาประกวดตรงนี้
ค่ะ ฮะ
แต่พอเราได้เข้ารอบ
ค่ะ
สามสิบ คนสุดท้ายแล้วเนี่ยทางบ้านก็เลยเห็นว่าเราน่าจะมีศักยภาพพอที่จะมาทำตรงจุดๆนี้ได้
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็อยากพิสูจน์ให้ที่บ้านเห็นนะคะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นสาวประเภทสองแล้วทำตัวให้เป็นภาระของสังคม
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเป็นตัวตลกของสังคมตลอดเวลานะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของการเรียนเราก็ต้องไม่ทิ้งการเรียนเพราะว่าการศึกษาก็เป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ
ค่ะ ก็แบ่งเวลาเนาะ ค่ะน้องเฟสนะคะ
อืม
ทางบ้านว่ายังไงมั่งที่เรามาประกวดเรามีการบอกกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงคะ
ทางบ้านสนับสนุนค่ะ แล้วก็บอกกับทางบ้านว่าเอ่อเวที The One เป็นเวทีที่เปิดโอกาสเปิดโอกาสให้กับสาวประเภทสองที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีได้มาแสดงความสามารถและศักยภาพค่ะ
ค่ะ อ่า นะ ทางบ้านก็สนับสนุนเนาะ
อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นการประกวดที่ทำให้ตัวเราเนี่ยเขาเรียกว่าดีขึ้นพัฒนาตัวเองค่ะ
ใช่ ค่ะ มาฝั่งนี้มั้งไหมมาฝั่งนี้มั้งไหมฝั่งนี้เงียบๆหน่อยน้องจูเนียร์ถามน้องจูเนียร์ว่าคิดคิดยังไงกับการประกวดครั้งนี้คะให้อะไรกับเราบ้าง
มาฝั่งนั้น น้องจูเนียร์มั่งดีกว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ การประกวดครั้งนี้นะคะ ก็สร้างความมีมิตรภาพมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
ก็มีการกิจกรรมบูรณาการที่เสถียรธรรมสถาน แล้วก็ เอ็ม ที ไอ อะค่ะ สถาบันสอนการแต่งหน้า
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ก็มีหลายๆอย่างเลยเนาะอืม
ใช่แล้วมาที่น้องสมายบ้างดีกว่า
อ่ะน้องสมัย
ว่าถ้าสมมุติน้องสมายเนี่ยได้รับรางวัลจากการประกวดครั้งนี้คือได้ที่หนึ่งหรืออะไรแบบนี้จะนำเงินรางวัลไปทำอะไรคะ
ก็คงนำไปต่อเป็นทุนการศึกษาค่ะเพราะน้องมายคิดว่านะคะ
ค่ะ
การศึกษาสำคัญกับสาวประเภทสองมากค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรให้ใครมาตราหน้าเราได้ว่าเป็นสาวประเภทสองแล้วนั้นยังไม่มีการศึกษา เพราะฉะนั้นน้องมายจะเอานำเงินส่วนนี้แหละค่ะไปเป็นทุนการศึกษาของน้องมายค่ะ
อืม อ่ะมาที่น้องลักกี้
ค่ะ
น้องลักกี้อายุเท่าไหร่คะ
สิบเจ็ดค่ะ
สิบเจ็ด สิบเจ็ดเท่านั้นเองความฝันของน้องลักกี้คืออะไรอะคะณตอนนี้
สิบเจ็ด ค่ะ
ตอนนี้อยากเป็นทันตแพทย์ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอยากถามคุณธนาทิพย์ค่ะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ในมุมมองของประเทศไทยนะคะ คิดว่าสาวประเภทสองเนี่ยเปิดกว้างไหมคะ เปิดกว้างหรือยังคะ
จริงๆแล้วถ้าเทียบกับกับต่างประเทศนะคะจริงๆแล้วเมืองไทยเนี่ยถือว่าเป็นต้นของประเทศที่เปิดโอกาสให้น้องๆทุกคนนะคะแต่จริงๆแล้วพี่อยากจะฝากให้กับน้องๆสาวประเภทสองพวกเขาด้วยว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดสังคมเปิดโอกาสให้เราแล้วเนี่ยเราต้องทำตัวให้ดีนะคะให้เป็นไม่ให้เป็นที่รังเกียจนะคะแล้วก็ตั้งใจเรียนพี่บอกน้องๆทุกคนเลยว่าเราต้องมีความรู้ต้องตั้งใจเรียนอย่าห่วงแต่สวยอย่างเดียวเนาะต้องต้องตั้งใจเรียนแล้วก็
อืม
ค่ะ
รักครอบครัวรักคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ยังไงนี้ช่วงสุดท้ายคำถามสุดท้ายอยากจะให้คุณธนาทิพย์นะคะ
ค่ะ
ช่วยฝากถึงการประกวดครั้งนี้หน่อยว่ารอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะจัดวันที่เท่าไหร่แล้วจะจัดที่ไหนเผื่อใครๆที่ดูอยู่จะได้ติดตามเชียร์น้องๆค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะก็อยากจะขอฝากทุกคนนะคะว่าถ้าถ้ามีโอกาสเนี่ยอยากจะให้มามาร่วมกันร่วมงานวันวันตัดสินเนี่ยวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ตุลานี้ค่ะที่โรงละครอักษรา King Power
ค่ะ
ซอยรางน้ำนะคะก็งานเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปก็บัตรเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ Facebook ของเราที่ The Face นะคะที่ที่ที่
ค่ะ
The One
The One
The One
ค่ะขอโทษทีค่ะที่
นะคะ
The One นะคะ
ขึ้นตามหน้าจอนี้
<laughs> ค่ะ
ใช่แล้ว
หน้าจอได้
ใช
ค่ะก็ติดต่
เลยนะคะ
่ค่ะ
อได้เลยนะคะ
ค่
สอบถามรายละ
แล้วก็
ะ
มามาช่วยเชียร์น้องๆทุกคนเข้ารอบ
เอียดได้
ค่ะ
สามสิบคนนะคะงาน
ค่ะ
ค่ะ
นี้สนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะก็ขอ
ยังไงเรา
ค่ะ
ให้ประสบผลสำเร็จนะคะในทุกๆคนด้วยนะคะ
เอาใจช่วยค่ะ
แล้วก็เอาใจช่วยนะคะ ขอบคุณมากนะ
ค่ะ
ขอบคุณ
คะ
วันนี้ต้อง
มากค่
สำหรับวันนี้
ขอขอบคุณทุกค
ะ
ค่ะ
นคุณธนาทิพย์คุณนิชามากๆเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
คะ
ค่ะ
ขอบคุณ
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 ค่ะ
น้องๆมากๆเลย
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะอย่าลืมนะคะไปเชียร์น้องๆกันเยอะๆแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเปิดโอกาสให้กับสาวประเภทสองทุกๆคนด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าหมอเมธมาถอดรหัสตัวเลขรออยู่ค่ะ